สวนหลวงรเก้าสร้างขึ้นด้วยความร่วมมือร่วมใจของกรุงเทพมหานคร มูลนิธิสวนหลวงรเก้า องค์กรภาครัฐและเอกชน รวมถึงปวงประสบนิกรชาวไทย เพื่อน้อมเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า ในสุภมงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา ห้า รอบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มีพื้นที่ประมาณ ห้าร้อย ไร่สวนหลวงรเก้าจัดสร้างขึ้นบนที่ดินของกรุงเทพมหานครบริเวณเขตหนองบอนที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อันใดแต่มีศักยภาพในการเป็นพื้นที่รับน้ำก่อนระบายสู่แหล่งธรรมชาติซึ่งเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมตามพระราชดำริโครงการเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตามความมุ่งหวังร่วมกันที่จะสร้างสวนสาธารณะระดับนครให้เป็นหน้าตาของประเทศและสร้างพื้นที่สีเขียวให้ประชาชนได้มาเที่ยวพักผ่อน ด้วยที่ดินผืนนี้ไม่ได้ต่อเนื่องกันเป็นผืนเดียวแต่มีหลายสิบโฉนดและหลายแปลงปะปนกันไปในที่ดินเอกชนจึงต้องแลกที่ดินกับเอกชนและได้รับบริจาคเพิ่มทำให้มีพื้นที่รวมถึงห้าร้อยไร่เหมาะสมกับการเป็นสวนระดับนครและการแปรสภาพจากพื้นที่ลุ่มรกร้างเต็มไปด้วยหลุมบ่อและทุ่งนาดงหญ้าสูงท่วมกลายเป็นสวนสาธารณะสมบูรณ์แบบที่สง่างามจับตาดังเนรมิตโครงสร้างหลักของสวนหลวงรเก้าคือเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า ส่งเสริมวิชาการรวบรวมพันไม้ท้องถิ่นอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตและเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจและออกแบบให้เป็นลักษณะของสวนระดับเมืองการจัดภูมิทัศน์ภายในสวนแบ่งออกเป็นหกส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง บริเวณเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบเอ็ด ไร่ส่วนนี้เรียกว่าอุทยานมหาราชมีหอราชมงคลซึ่งเป็นอาคารเก้าเหลี่ยมศิลปะไทยประยุกต์ตั้งอยู่กลางพื้นที่ล้อมรอบสามด้านด้วยตระพังแก้วมีสวนราชพฤกษ์ที่เป็นไม้มงคลและสีของดอกก็เป็นสีประจำวันพระราชสมภพแต่งบริเวณด้วยสระน้ำพุสามสระเพื่อเพิ่มความสง่างามส่วนที่สองสวนพฤกษศาสตร์สมบูรณ์แบบหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ตามหลักอนุกรมวิธานและนิเวศวิทยาแห่งแรกของไทยแบ่งเป็นสี่เกาะมีน้ำล้อมรอบมีอาคารแสดงพันไม้ในร่มและในทะเลทรายสวนสมุนไพรห้องสมุดหอพันไม้และห้องปฏิบัติการ ส่วนที่สามตระพังแก้วเก็บน้ำมีลักษณะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อ่างแห่งนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการรับน้ำเพื่อบรรเทาอุทกภัยในเขตกรุงเทพตามพระราชดำริอีกทั้งยังเป็นสถานที่สำหรับเล่นกีฬาทางน้ำและยังเป็นสถานที่อนุรักษ์สัตว์น้ำอีกด้วยภายในบริเวณนี้มีเนื้อที่ สี่สิบ ไร่มีบริการเรือพายและจักรยานน้ำสำหรับบริการแก่นักท่องเที่ยวอีกด้วยส่วนที่สี่สวนรมณีห้าสิบไร่เป็นสวนเลียนแบบธรรมชาติท้องถิ่นแต่ละภาคของประเทศจำลองป่าเขาลำธารน้ำตกตกแต่งด้วยหินธรรมชาติจากภูมิภาคเป็นการนำความงามของชนบทมาให้ชมในเมืองกรุง ส่วนที่ห้า สวนน้ำ สี่สิบ ไร่ จำลองธรรมชาติจากป่าพรุในจังหวัดนราธิวาส เป็นแหล่งอนุรักษ์สัตว์น้ำ สร้างธรรมชาติที่เงียบสงบชุ่มชื่นร่มเย็น และส่วนที่หก สนามราช เจ็ดสิบ ไร่ เป็นลานอเนกประสงค์ ใช้เป็นสนามกีฬา หรือจัดกิจกรรมตามเทศกาล มีศูนย์กีฬาเอกชนให้บริการ และมีบริการเช่าสถานที่จัดประชุมสัมมนา นอกจากนี้ยังมีจุดที่น่าสนใจแทรกในบริเวณหลักของสวน เช่น สวนนานาชาติ สวนเชิงผา สวนกำแพงหิน สวนบัวเบญจพรรณ เป็นต้น โดยปกติแล้ว ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบ ธันวาคมของทุกปี จะมีการจัดงานพันไม้อร่ามสวนหลวงรเก้า ซึ่งจัดขึ้นโดยมูลนิธิสวนหลวงรเก้า ร่วมกับกรุงเทพมหานคร ภายในงานจะมีการรวบรวมพันไม้งามต่างๆจากทั่วประเทศ มารวบรวมจัดแสดงไว้ทั่วบริเวณสวนหลวงรเก้า เพื่อให้ผู้มาเข้าชมได้ถ่ายภาพกันอย่างใกล้ชิด สวนหลวงรเก้าแห่งนี้ยังแสดงให้เห็นถึงพลังศรัทธา ความสามัคคี และความจงรักภักดีต่อองค์พระประมุขของชาติ และเป็นอนุสรณ์แห่งสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างพระมหากษัตริย์ และราษฎรชาวไทย ผลงานอันยิ่งใหญ่นี้จะสืบทอดเป็นมรดกล้ำค่าสู่ชนรุ่นหลังต่อไป